สวัสดีครับ แนะนำรถสวยจาก J-O D Used Car นะครับ วันนี้เรามีรถสวยๆนะครับ มาแนะนำทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตามเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรนะครับ ตามเลยครับ
เอ่อรถที่แนะนำวันนี้เป็น Mazda สาม นะครับ รถคันนี้ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เป็นรุ่นท็อป มีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกัน อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดู
รถคันนี้สวยมากนะครับ สีสีสวยแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยครบเลยมีซันรูฟด้วย
อันนี้จะเป็น keyless entry แล้วนะครับ
เป็น keyless นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เห็นบอกว่าเป็นตัวท็อปใช่ไหม
ใช่ครับ เครื่อง สองพัน ตัวนี้
เครื่อง สองพัน
จะเป็นเครื่อง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ จะคู่กับ เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด
โอเค นี่คือความเรียบร้อยของเครื่องยนต์นะครับ รถคันนี้สภาพเป็นไงมั่ง
ก็ สวยเหมือนในรูปอ่ะให้รูปบรรยายดีกว่า ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้อ่าจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เป็นวาล์วแปรผันแล้วนะฮะ แล้วก็ดูจาก อุปกรณ์โดยรอบเราจะมีจุดสังเกตด้วย ถ้ามีใครเคยใช้รถรถยุโรปอย่าง บี เอ็ม เนี่ยเราจะเป็น ตัวค้ำโช้คนะครับ Mazda ก็มี นี่ อันนี้
โอ้โห
อ่า มันจะค้ำ
ครับอันนี้ค้ำโช้คจากโรงงาน
มัน ใช่ จะค้ำ ค้ำตัวถังกับ firewall
ครับ
ฮะ อันนี้จะช่วยเพิ่มเสถียรภาพ
ครับให้รถนิ่งขึ้น
นะฮะอ่ะ ใช่ แล้วก็ไม่เกะกะเหมือนกับที่เป็น cross bar
ครับ
นะครับ อ่า อันนี้เป็นจุดสังเกต อ่ะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ฟัง
ได้ครับ สตาร์ทนี่นิ่มมากเลยนะ ทีเดียวติดแล้วก็ เดินนิ่งมาก อันนี้คือเครื่องเนาะเราก็การันตีเลยเนาะว่าแบบใช้งานได้ สบายๆ ขับทางไกลได้สบายเลยครับ
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูส่วนส่วนต่อเนื่อง
เป็นรถที่พร้อมใช้เลยนะครับ สีสวย ทั้งคันนะครับโดยรอบ
เอ่อมาดูที่ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ก็อยู่ใน ช่วงยุคเอ่อสองพัน สองพันสิบนะฮะก็แต่ตัวเนี้ย โดยรวมแล้วก็จะมีออปชันที่น่าสนใจอย่างเช่นไฟหน้าเนี่ย เป็นซีนอนแล้ว
คันนี้เป็นซีนอนนะฮะ
อ่าไฟซีนอนแล้วครับ อ่ามาดูดูถัดมาล้อล้อนี่จะเป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วจากโรงงาน นะครับ ยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อ่าแต่อันเนี้ยคันนี้นะครับจะได้ยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสอง
โอ้ยางใหม่นะ
ฮะสี่เส้นเลยก็ยางใหม่สภาพดีใช้งานได้เลย
คุ้มๆเลยครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูอ่ะเรามาดูรอบคันความเรียบร้อยนะครับ
อันนี้สีสวยๆเลยนะ
มิชลินไพลอตสปอร์ต
ครับ
ตัวโฟนะครับตัวนี้ ถ้าใครชอบสมรรถนะเนี่ย ไม่ผิดหวัง
ใช่เลย
อ่ะ ดูรอบกัน
ไฟท้ายนี่เป็นไงบ้าง
ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี แล้ว
ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ
ใช่
อือฮึ
รถปี สองพันสิบสอง เนี่ยไฟหน้าได้ซีนอนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้ว
ครับ
รถปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบสาม หลายๆคันเนี่ยไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่เลย
อืม
อ่าครับเอามาดูดูด้านหลัง
ครับ
ฝั่งด้านหลัง เห็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้ว
โอ้นี่ไฟไฟนี่เป็นเคลียร์เลนเลยนะคือแบบไฮเทค
ก็จะเป็นโช้ค
โอเค นี่เป็น
ให้เรียบร้อยครับผมอ่ะดูมาดู
ครับ
อย่างอุปกรณ์
ข้างหลังนี่เก็บของได้กว้างมากนะ
ครับก็ลึกลึกพอสมควรแล้วก็
ลึกมากมากเลย
เบาะแถวสอง
ครับครับครับได้
พับได้นะครับพับ เพิ่มพื้นที่ มาดูยางอะไหล่ยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นแม็กมาตรฐานเลย
อื้อหือ
แล้วก็ชุด ชุดซ่อมนะฮะ
ครับ อยู่ครบ
อ่านี่ แมลง
แม่แรงอยู่ครบ
ครบนะครับอันนี้ครบนะฮะ
ครับ สะอาดเรียบร้อยมากครับ
เรียบร้อย ครับผมอ่ะมา
อ่า มีที่จับตอนปิด นี่ สวยๆเลยครับ
อ่ะเรามาดูข้างในกัน
โอเค เดี๋ยวขอดูกระจกข้างหน่อยได้ไหม กระจกข้างมีไฟเลี้ยว อันนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะนี่กระจกข้าง
ครับมาจากโรงงานเลยไม่ใช่มีที่แก้มแล้วไปเอาชุดครอบมาติด
ครับ
ครับอ่ะมาดูข้างในกัน อ่ะเรามาดูภายในนะครับ
มาดูภายในกันนะครับ โอเค เป็นไงบ้าง
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะเริ่ม
อ่า
ที่พวงมาลัยก่อนเป็นมัลติฟังชันนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่
Paddle Shift
shift up shift down นะครับอ่า
นี่
แน่นอนพวงมาลัย
อือหือ
telescopic
ครับ
อ่า
อัตราเร่งเนี่ย Mazda นี่หายห่วงนะ
เครื่องสองพันแรงบิดดีอยู่แล้ว
ดีเลย ใช่ ของ Mazda นี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
อ่ามาดูต่อต่อเนื่อง
โอเค
แอร์ เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับไม่ใช่แอร์ดิจิตอลเราสามารถปรับ
ครับ
auto ได้
ครับ
นะฮะเสร็จปุ๊บมามาดู หน้าปัดยุบยันน่ะจะเป็นสองชั้น
ครับ
ก็จะ
อือฮึ
แสดงผลแสดงค่าทั้งแอร์ทั้ง
อืม
พวกอัตราสิ้นเปลือง
ครับ
อ่าแล้วมาดู
นี่ทีเด็ด ทีเด็ด
ของไม่จำเป็นแต่ต้องมี อ่านะครับ
<laughs> ซันรูฟ
เปิดกระจก
โอ้โห แน่นอนครับ ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกติ เรียบๆเลยครับ อันนี้ซันรูฟนะครับ
ครับอ่า
นี่แบบ สวยงามมากครับ
แล้วไม่ต้องกลัวร้อนนะครับอ่าอันนี้เพราะอันเนี้ยจะใช้วัสดุแบบเดียวกันกับพี่บุ
ครับ
ไม่ได้ใช้แบบซีทรู
โอเค
เพราะงั้นก็ไม่ร้อน
แน่นอน
นะฮะอ่ะมาดูแผงบังแดด
มา
ดูซิว่ามีอะไรบ้าง
มาเลย
มีไฟ
ครับ
ไม่ใช่ข้างเดียวนะครับ สองข้าง
โอเค
อืม
ตอนนี้ก็มีไฟ
ใช่อันนี้ก็เป็นไฟสองแผนที่นะครับ
อือฮึ
อ่ะ
ครบนะครับครบ
ครับผมอ่ะ
อือฮึ สภาพสวยมากอันนี้ โอเค มีตรงนี้เลื่อนได้
เลื่อนได้อ่า
อ่า เป็นที่พักแขน
พอดีนะครับพอดีจะพอดีระยะนี้พอดีเลย
ครับ ครับ
ครับผม อ่ะเรามาดูทางหลัง
มา แอร์เย็นครับคันนี้
เบาะแถวหลังก็
ครับ
มาพร้อมกับที่เท้าแขนแบบมีกระดูกนะครับ
อืม
ไม่ไม่ใช่ทิ้งลงไปเลยนะอ่ะอย่างเงี้ยจะนั่ง
ครับ นั่งสบายวางแก้วได้
ใช่ ครับ
ครับ
แล้วก็เข็มขัดนิรภัยสามจุด
ครับผม
อ่า
อันนี้เก็บเรียบร้อย
ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำหมด
ครับ
เอ่อตรงนี้จะเป็นสีเทาเพื่อความโปร่งนะครับ
อืม
อ่า
อันนี้ผมให้ดูรอบๆรถครับพี่ อันนี้สวยสวยสวยมากนะครับ แล้วก็คันนี้เห็นบอกว่า เอ่อ มีเงื่อนไขพิเศษใช่ไหม
ครับก็เอ่อถ้าสนใจนะครับ
อืม
ติดต่อเข้ามาทางคอนแทคที่อยู่ใต้คลิปนะครับ
ใช่
ก็จะมีข้อเสนอดีๆหรือว่าทำให้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ่า
ยังไงถ้าเกิดคนไหนชอบเนี่ย ท่านไหนชอบเนี่ยนะครับ ติดต่อมาทาง J-O D Used Car นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ก็อยากให้มาดูตัวจริงมากๆเลย เพราะว่ารถคันนี้สวยมาก แล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับ เป็นอารมณ์สปอร์ต เป็นรถซีดานอารมณ์สปอร์ต มีซันรูฟนะครับ แอร์เย็น สีสวยมากๆเลย ในราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้ถ้าเกิดสนใจเนี่ย ให้เข้ามาติดต่อที่ J-O D Used Car นะครับ แล้วก็เราก็จะมีเงื่อนไขพิเศษต่างๆ ให้ให้ลองติดต่อเข้ามาคุยกันดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ จาก J-O D Used Car ครับ ขอบคุณมากครับ